ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง คำที่ได้ยินบ่อยจนจำฝังหัว แล้ววันนี้ เราจะได้ไปเป็นผู้พิชิตเองจริงๆสักที
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าวหล่นใจหลัง
เอาหล่น ว้าวหล่นไปหลัง
มึงลองมึงลองไปยกดิ มึงลองไปยกกับ
ลูกแบกอะไรมาเนี่ย โอ้โห หนักกว่ากระเป๋าที่กูให้เขาหามเมื่อกี้
แล้ว แล้วเมื่อกี้ก็คือหล่นหล่นใจหลัง
หล่นปุกมึงได้ยินเสียงไหมปึกเงี้ย
สงสัยกันไหมคะว่าน้องเป็นใคร เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า เราเห็นน้องสะพายกระเป๋าที่มารู้ทีหลังว่ามันคือมะพร้าวที่หนักมาก เดินตามหลังเรามาคนเดียว ก็เลยชวนน้องคุย
อ่ะ
แล้วก็อย่างที่เห็น
ไปต่อ
เรากลายเป็นเพื่อนกันไปซะแล้ว
อันนี้ไม่ถึงซ้ำแรกเลยนะ
ยัง ทางนี้น่าจะสบายกว่า
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไป
นำเลยครับ
มึง
โอ้ไปไปทางน้องดีกว่า
หนักกว่ากระเป๋าที่กูฝากเขาหามอีกอะ
กูบอกแล้วว่าหนัก
เหี้ยเอ้ย
เห็นอันน้อยๆแบบนั้นอ่ะ
พักตรงนี้
น้องบอกว่ามีสามขา ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้องมีกี่ขา
หนึ่งพันขา
น้องน้องหนึ่งมีกี่ขา
สองขา
มีสองขา
กับมะพร้าวหนึ่งลูก
เก่งจริง
หายเจ็บยัง
ยัง
ยังอีกอะ
ตังแรงเจอ
เออปึกเลยอะเมื่อกี้
เจ็บไหม ทายาไหม
ไม่ไม่เจ็บเยอะ
ไก่ยังไก่ยัง
นี่ได้ยินเสียงเพลงแล้วอะ
นู่นน่ะ
ปลายยอดนั่นน่ะ
อันอันนี้หมอกหรือควันครับ
หมอก
หมอกเหรอ
เชื่อวันเผาป่า
หมอก
<laughs> หมอกเขาบอกว่าหมอกก็หมอกเอ้า
Yes no yes no yes
หนุกและเพื่อนร่วมทางของเขา
Morning แปลว่าอะไร
ภาษาอังกฤษแล้วล่าสุด
no
Good morning คนนี้แปลว่า no นะคะ บอกเขาไปว่าถึงซ้ำที่เท่าไหร่
ซำแรก หอบย่างหมา
ผ่านมาถึงแล้วจ้า เดี๋ยว
หน่วยสิบร้อย
ไปละดีกว่าเดี๋ยวแดดร้อน
น่ะหนึ่งร้อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขนาดหมื่นสิ
สองร้อยดูถ้ามันมี
ไม่ยอม
สองร้อยสองร้อยสองร้อย
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
หนึ่งถึงไม่ไกลหรอก
ส่งไม่ไกลด้วย
วิ่ง
ไม่ยอมบอกลาไม่ยอมบอกลาเลย
ดีแล้ว ไม่มีมะพร้าวแล้วเดินทิ้งเราเลยว่ะ โอ้
เมื่อกี้ยังไงนะเมื่อกี้ยังไงนะ
ใจไม้ใจละกรรม เมื่อกี้ อย่าเพิ่งไป รอด้
ตอนนี้ตัวปิวแล้วแหละ ไม่ได้แบกมะพร้าว
ตอนนี้ตัวปิวแล้ว ทิ้งเราเลยทีนี้
นี่นี่นี่ เป็นลิงลมเลย
ยิงลมแล้ว ถือแบงค์ร้อยมาด้วยตังค์แม่หายนะ
อีรอ
โชว์โชว์
จะให้ผมไปส่งตรงไหน
ไปกางเต็นท์ด้วยกันไหมล่ะ
ไม่จะให้ผมไปส่งตอนไหน
กลับเลยก็ได้
ไม่ไม่จะให้ผมไปส่ง
ถึงข้างบนเลยถึงข้างบนเลย
ตรงไหน
เอาที่หนูอยากไปอ่ะ
ไม่พี่น่ะบอกให้เอา
บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันไหม ถ้าไม่ร้อนก็คือวิวสวยอยู่ แต่ร้อน <laughs> ตอนนี้กี่โมงละ
สามร้อย สามร้อยหกสิบ
หลอดดีกว่า กินติมหลอดดีกว่า คุณคุณปัดบัตรออนมาใช่ไหม
ลุย ไปกัน
เออ
ในกล้องอาจจะดูว่ามันไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าของจริงอะ
อย่ามองลงไปนะ
ชันมาก
ห้ามมองลงไป ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ ไหวไหมคะลูกพี่ กูก็เก่งนะเนี่ย ชิวๆ มึงระวังนะตรงเนี้ย น่ากลัวมากอะ
มือถือโทรศัพท์ค่อยๆ
เฮ้ย เสียวเสียว
คิดถูกแล้วที่ให้พี่ลุงหาไปก่อน
เสียวอะ ผิดทาง
อ่ะจะบอกว่า ตอนนี้นะรู้จักแต่หินหินหิน
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า
ในส่วนของรูปเช็คอิน เราก็ต้องแวะถ่ายกันขากลับอยู่แล้ว เพราะว่าขามาไม่ไหวแล้ว หลังจากเก็บของอาบน้ำเราก็ออกมาหาอะไรกินกัน ซึ่งจะเป็นอะไรอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก หมูกระทะ
เฮ้ๆ นี่คือบรรยากาศในเต็นท์นะครับ
ตอนนี้ตีห้า กำลังเดินไป ผาเลยนะ
ไม่ใช่ไปหาผา
ผาเลย
ผานกแอ่น
เราตั้งใจมาดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่า เมฆบังหมดเลย ก็เลยตัดสินใจเดินกลับกัน
ได้อยู่
อ้าว
ไปดิ เดินไปเอง
ทางไหน ทางไหนอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นัดไว้นะคะ ตอน
ตีห้า
ตอนตีห้า เพราะว่ามันมืด จะมาเองไม่ได้
ไม่ได้
เจ้าหน้าที่จะพามา เสร็จปุ๊บ
แต่
ไป <laughs> ไปเข้าห้องน้ำเตรียมนั่นเตรียมนี่กัน มาไม่ทัน ต้องวิ่งตามแสงไฟเขา <laughs> ต้องเตรียมวิ่งตามไฟฉายเขามา
เราออกมาตอน เราออกมาตอนตีห้าห้านาที เกือบไม่เกือบไม่ทัน เขาเดินออกมาถึงปากซอยแล้ว สองคนนี้ก็คือต้องวิ่งตะลุดตะลุดมาตามเขาไม่งั้นจะจะไม่ได้ออกมาเลยงั้นเขาจะห้ามออกมาเองนะตอนแรกไปแปรงฟันหนาวอย่างหนาว วิ่งมาถึงเพื่อนเท่านั้นแหละหอบแค่ร้อน
ร้อนเลย
ตอนแรกบอกตัวเดียวไม่พอนะ ต้องใส่สองตัว สรุปร้อนจ้า ถอดออกตัวหนึ่ง เฮ้ย เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่ไง
โอ้โหเราไม่น่าเดินออกมาก่อนเลยเพื่อน
ดูดิ อ่า
ช่วงเล่าเรื่องนะ รู้สึกว่าเหมือนเราเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องอังกอร์เหมือนกันนะ ฉันคือซูซาน เรากำลังแบบแยกออกมาจาก อีกกลุ่มเพื่อเพื่อปลอมรอยเท้า จากพ่อเลี้ยงแสงที่ตามมา ต้องฉันต้องเดินเบาๆเพื่อให้รอยเท้าเป็นรอยเท้าผู้หญิงเขาจะได้เขาจะได้สับสนเขาจะได้สับสนว่าอ้าวอีกทางนึงก็ผู้ชายผู้หญิง อีกทางนึงก็ผู้ชายกับผู้หญิง แบบนี้นะคะ เพื่อนท้องฟ้าวิปริตแต่มีคนตามมา อังกอร์ เปียงปังสว่างสวยตะวันไปทุกที่
ลานพระศรีนครินทร์ เดี๋ยวเราไปไหว้พระตรงนี้กัน ระวัง อยู่ ระวังตรงนี้ อืมเสียงน้ำ
It's real น้ำอยู่ตรง
เหมือนไหมเหมือนอังกอร์ไหม เหมือนอังกอร์ไหมดูดิ เฮ้ยต้องทางไหนอะ
อันไหนลงยากเปล่า ลองลองไปดูดิอันไหนลงยากอันไหนลงง่าย
ทางนี้ทางนี้
มันมีทางให้เราลังเล
ง่าย แต่ว่ามันชันมาก นะ
มาเอาน้ำมาเอาน้ำมา
มันชันมันชัน
ประมาณสี่สิบห้าองศา ความชัน
อุ๊บ ง่ายถึงแล้ว ท้อเลย